ครับ
แล้วผมก็เห็นว่าโอเคมันอาจจะเป็นการปฏิ
ตั๋วมีหลายชั้นไหมครับวิ่งระดับผู้กำกับใหญ่ขึ้นไปก็ต้องเป็นผู้การจังหวัดก่อนจะเป็นระดับผู้บัญชาการเนี่ยมันมีทุกลำดับชั้นเลยไหมครับ
ก็คงจะมีทุกลำดับชั้นนะครับคุณเจษฎาอาจจะไม่เคยได้ยินสมัยก่อนเขาเรียกว่าสามห้าเจ็ดอาวุธปืนเดิมจริงๆแล้วเพราะว่าปืนเนี่ยมันมีสามแปดแล้วก็มีสามห้าเจ็ดคำว่าสามห้าเจ็ดนี่ก็สื่อสารว่าถ้าสมัยก่อนนะนะว่ากันว่าถ้าจะเป็น
ครับ
ที่จริงไม่ว่ากันว่ารุ่นรุ่นผมเนี่ยที่ที่จะขึ้นเป็นสารวัตรเมื่อเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยจ่ายเงินสามแสนบาท
ครับ
ถ้าเป็นรองเป็นรองผู้กำกับเนี่ยก็ห้าแสนบาท
ครับ
ถ้าเจ็ดแสนบาทนี่ก็เป็นผู้กำกับเป็น วัฏจักรวงจรอุบาทซึ่งมันไม่มีพยานหลักฐานไม่มีการพูดง่ายจับได้คาหนังคาเขามีการลงโทษกัน
แสดงว่าสิ่งนี้มันมีอยู่จริงเหรอฮะเรื่องของการขอตำแหน่งการวิ่งเข้าหานักการเมืองอะไรต่างๆ
อันนี้คงเป็นเรื่องจริงแหละครับคงปฏิเสธไม่ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันไม่มีพยานหลักฐานไม่มี ผู้ไงผู้เสียหาย ไปร้องหรือมีการตรวจสอบกันอย่างชัดเจน
แต่ถ้าวิ่งเนี่ยในยุคนี้มันวิ่งได้จริงหรือเปล่าครับท่านเอก
เอ่อไอ้วิ่งได้เนี่ยมาจริงหรือไม่เนี่ยมันมันคง คงคงบอกว่าไม่มีหรือไม่เกิดขึ้นเนี่ยคงไม่ใช่นะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าจะพูดให้เห็นภาพณเวลานี้เนี่ย ผมคงใช้คำว่าก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าย้อนไปนิดนึงก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า ปัญหาทั้งหมดเนี่ยนะมันเป็นโจทย์นะครับไอ้เรื่องตั๋วเรื่องซื้อขายตำแหน่งนี้มันเป็นที่มาของการปฏิรูปตำรวจ
ครับ ครับ
และณเวลานี้เนี่ยเราก็ต้องถือว่ามีการปฏิรูป ในส่วนนี้แล้วเพราะอะไรเพราะว่ากฎหมายใหม่ที่ออกมาเนี่ยมีกำหนดหลักเกณฑ์ลงรายละเอียดในเรื่องการปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายมีการสอบทานเนี่ย
อืม
เอ่อ เรียกว่า ทุกขั้นตอนและที่สำคัญกำหนดไว้เป็นความผิดวินัยเป็นความผิดอาญาแต่เดิมผมเรียนอย่างนี้นะครับอย่างมีกรณีสมมติมีฝากมีการแต่งตั้งโยกย้ายอะไรเนี่ยสมมตินะครับถ้าเกิดทำแล้วมันผิดระเบียบทำแล้วไม่ถูกต้อง
ครับ ครับ ครับ
ก็มีการร้องทุกข์นะครับก็สั่งแก้ไขเยียวยาก็คือย้ายกลับหรืออะไรทำนองนี้แต่ว่าผู้บัญชาไม่ต้องรับผิดชอบนะครับ
ครับ
ไม่ไม่โดนวินัยไม่ไม่ไม่ถูกลงโทษอะไรเลยก็เรียกว่าเจ้ากันไปแต่ตอนนี้ในกฎหมายในกฎเกณฑ์ที่เกิดขึ้นตามกฎหมายใหม่เนี่ยไม่ได้
จริงๆขั้นตอนของการตรวจสอบเนี่ยหลายชั้นมากเลยวางเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อป้องกันไม่ให้มีอย่างน้อยก็ถือว่าถ้าคนที่เขารู้สึกว่าเขาเสียเปรียบไม่ได้รับความเป็นธรรมมีช่องทางให้เขาร้องให้ตรวจสอบเรื่องนี้ ทำกันมาจนถึงขนาดนี้แต่นายกในฐานะที่เป็นประธานกตรไปพูดแบบนั้นกับสส แล้วก็มีสื่ออยู่ด้วยเนี่ยมันเสียไหมครับ
เออผมผมคิดว่านะครับมันก็คงเป็นข้อเท็จจริงที่ยุตินะครับณเวลานี้ผมว่าสังคมในภาพรวมนะถึงแม้ว่าท่านจะปฏิเสธและพยายามอธิบายพี่น้องประชาชนหรือสังคมเนี่ยเข้าใจไปอย่างที่ทุกคนเข้าใจแล้วก็คือว่าก็คงจะมีการเหมือนกับฝากฝัง
ครับ
เกิดขึ้นนะครับถึงแม้ว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงที่ผมเรียนว่าเพราะณขณะนี้เนี่ย มันยังไม่มีผลออกมา
ครับ
ที่ตอนวันเวลาที่ท่านพูดเนี่ยตอนนี้กระบวนการแต่งตั้งระดับผู้กำกับเนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ
จะต้องเสร็จสามสิบพฤศจิกายนนี้
จะต้องเสร็จสามสิบนะครับเพราะตอนนั้นท่านก็ผมก็ก็ไม่ไม่ยืนยันในคำพูดแต่ว่าไอ้คำพูดที่ที่ท่านสื่อสารออกมาเนี่ย
ครับ
ถ้ามาวิเคราะห์กับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมันเป็นไปได้ หรือเป็นไปไม่ได้เนี่ยได้ทั้งสองทางเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่า
ครับ
ว่าใครจะได้รับการแต่งตั้งหรือไม่ได้รับการแต่งตั้งเพราะว่าผมผมเรียนคุณเจษฎานิดนึงจริงๆแล้วเราอยู่ในสังคม เราอยู่ในแวดวงเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละส่วนในแต่ละภาคเนี่ยเขาจะรู้ฮะว่าคนทำไมคนนี้ได้คนนี้ไม่ได้คนนี้มาทางไหนใครสนับสนุนเป็นลูกน้องใคร
มองหน้ากันนี่รู้กันเลย
รู้ครับ
ครับ
ในพลเนี่ยอย่างในพลเนี่ยผมบอกบอกคุณเจษฎาได้เลยว่าผมเห็นรายชื่อนี่ผมรู้เลย
ครับ
แต่ละท่านเนี่ยเติบโตมายังไงใครเป็นลูกน้องใครเป็นผู้สนับสนุนเขาดีเขาไม่ดีอย่างไรอันนี้มันเป็นสังคมของเราเราอยู่กันมา
ครับ ครับ
สามสิบสี่สิบปี
โทษนะฮะถ้าสมมุติเป็นเด็กฝากเพื่อนก็รู้ว่าเป็นเด็กฝากเนี่ยไม่อายเหรอฮะ
คือคือเอ่อผมผมเรียนอย่างนี้นะครับตรงนี้ต้องแยกแยะนะครับไอ้ฝากสนับสนุนนี่ก็ส่วนหนึ่ง หรือแม้กระทั่งณเวลานี้ไอ้คนทำงานนะครับไอ้คนที่มีความรู้ความสามารถ
ครับ
ก็ต้องให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยได้ได้อะไรได้ช่วย recommend ให้ด้วย
ครับ
มันเหมือนกับถ้าจะไปเรียนหนังสือต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถึงแม้จะเรียนเก่งอยู่แล้วสอบได้แล้วเนี่ยแต่ก็ต้องมีหนังสือรับรอง
ครับ
จากผู้บังคับบัญชาไปประกอบเพราะว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นธรรมเนียมประเพณีการปฏิบัติแล้วถึงเวลาที่พอ อาวุโสครบอยู่ในเกณฑ์ที่จะเลื่อนขึ้นเนี่ยมันก็จะต้องมีการรับรองถ้าถ้าจะถ้าจะในความหมายของผมเนี่ย
ครับ
อย่างตั๋วนี่หมายถึงว่ามีตั๋วมานี่หมายถึงว่าต้องทำตามนี้ แต่หนังสือหรือว่าคำรับรองคำแนะนำ
ครับ
นะของผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เพียงแต่อาจจะทำให้ให้รู้ข้อมูลเพิ่มขึ้น
ท่านบอกมันไม่ใช่ตั๋วมันเป็นเหมือนกับหนังสือแนะนำให้ผู้บังคับบัญชาได้ดูโปรไฟล์เนี่ยนะฮะมันไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอฮะที่จะทำให้มันชัดเจนกว่านี้ที่คนจะได้ไม่ต้องครหาว่ามีตั๋วหรือว่ามี
คือ
ใบแนะนำเนี่ยฮะ
คือเรียนคุณเจษฎาอย่างตรงไปตรงมานะครับมันผมผมไม่อยากจะใช้คำว่ามันเหมือนกับเป็นวัฒนธรรมขององค์กรไปแล้ว
ครับ
ในเรื่องการฝากฝังเรื่องการแนะนำ นะครับในการฝากฝังเรื่องการแนะนำเนี่ยผมในความรู้สึกผมเนี่ยมันก็ก็เป็นเรื่องคุ้นชินทั่วไปซึ่งหนักๆเข้าเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะแค่ภายในผู้บังคับบัญชาซึ่งรู้จักตำรวจคนนั้นดีเนี่ยมันอธิบายได้บางครั้งเนี่ยมันมีการฝากฝังมาจาก บุคคลนอกหน่วยนะที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมในสมัยผมเคยเป็นรองผบเนี่ยก็มีเรื่องโด่งดังก็จดหมายแนะนำเนี่ย
ครับ ครับ
มาจาก ผู้บริหารระดับสูงนอกหน่วยแล้วก็มีการเอาไปเปิดเผยอะไรกันเนี่ย พาดพิงถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็รับรู้ก็เห็นก็เป็นเรื่องเสียหายก็ทุกคนเข้าใจได้ว่ามันไม่สมควรมันไม่มันไม่น่าจะมีอะไรเนี่ยแต่แต่ต้องเรียนเป็นภาพรวมของสังคมไทยนะเราคงปฏิเสธไม่ได้
ครับ ครับ
นะครับไอ้ความสัมพันธ์ของของผู้คนของผู้บริหารในระดับสูงเนี่ย
ตั๋วนอกหน่วยเนี่ยผมถามต่อเลย ผมได้ยินตั้งแต่มาเป็นนักข่าวใหม่ๆแล้ว ตั๋วสรหนึ่งสรหนึ่งเนี่ยมันเป็นอักษรย่อของทำเนียบรัฐบาลไอ้ตั๋วเนี้ยมันมีจริงไหมอันนี้ไม่ได้บอกว่ายุคไหนสมัยไหนนะ
คือตั๋ว คือคือตั๋วนายกนะครับผมก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าจะไปบอกว่าไม่จริงเนี่ยผมคงพูดไม่ได้มันก็เป็นข้อมูล ที่รับรู้กันมาโดยทั่วนะครับผมไม่เคยเห็นนะครับแต่ว่าก็มีการกล่าวอ้างมีการพูดกันนะครับว่าได้ตั๋วก็ก็สรหนึ่งก็คือนายกนายกเนี่ยเป็นประธานกตลมา ตลอดนะกฎหมายตำรวจเนี่ยจนทุกวันนี้ฉบับนี้ก็ก็ยังเป็นอยู่ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นประเด็นที่เราบอกเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของการแทรกแซงแล้วเราเราจะไม่ให้แทรกแซงทำไง
ครับ
ผมก็เรียนตรงๆนะผมก็เคยเสนอเพราะฉะนั้นก็ ก็ประธานกตลก็ไม่ให้นายกเป็นเด็กเพราะว่าผมเนี่ยเคยอ้างอิงนะครับมีมีปรมาจารย์ทางกฎหมายปกครองนะครับ
ครับ
ขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะท่านศาสตราจารย์ดรอมรจันทรสมบูรณ์
ครับ
ท่านเคยไปบรรยายประเด็นปัญหาในเรื่องของการพัฒนาตำรวจกฎหมายตำรวจ ท่านบอกเลยบอกว่าถ้าถ้าประธานกตลเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะปฏิเสธเรื่องของการที่จะมาแทรกแซง การเมืองเข้ามาแทรกแซงการบริหารงานของตำรวจเนี่ยก็คงตอบได้ยากนะเพราะอะไรเพราะท่านนายกเนี่ยท่านเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองท่านมาจากนักการเมืองท่านมีสส
ครับ
มันเป็นความเชื่อมโยง ซึ่งเป็นเหตุเป็นผลนะครับเพราะว่าการที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานกตลเนี่ยมันมีมิติที่พูดได้เนี่ยโต้เถียงกันมาโดยตลอดไอ้ข้อดีท่านก็บอกว่าเนี่ยเป็นการยึดโยงประชาชนรับฟังความเห็นเพื่อจะมาบริหารจัดการอีกมิติหนึ่งที่เป็นข้อเสียหรือเป็นประเด็นปัจจุบันเนี่ยเนี่ยก็อาจจะทำให้เข้ามาแทรกแซงได้แล้วก็เราก็ต้องยอมรับนะครับเราคงปฏิเสธเรื่องพวกนี้ไม่ได้สสในพื้นที่เนี่ยก็คุกคีตีโมงนะครับอยู่กับตำรวจแต่ละยุคแต่ละสมัยนะอำนาจอยู่ฝ่ายใคร
ครับ
คงเคยได้ยินฮะบ้านใหญ่แต่ละจังหวัดเนี่ยบางจังหวัดเนี่ย ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะครับ
ครับ
ก็เป็นที่รู้กันนะฮะผบตรหรือส่วนกลางไม่เคยตั้งผู้การจังหวัดนั้นได้หรอก
จะตั้งเมื่อไหร่ต้องไปที่บ้านหลังนี้
สืบทอดมาเลยหลายๆจังหวัดนะครับ
ครับ
ที่ที่มีสสจำนวนมากมันมันมีความชัดเจนที่ที่เป็นที่พูดและเข้าใจได้
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ในช่วงนี้เป็นข่าวเนี่ยก็มีการมีประเด็นต่างๆที่หยิบยกมาพูดมาอธิบายกันเรื่องนี้คงคง อะไร ต้องรอดู
ครับ
ว่าทิศทางของการดำเนินการเนี่ยมันจะมีผลอย่างไร